ไปพวกเรา ระวังตัวด้วย เดี๋ยวนกอีแรงยักษ์มันจะมา เฮ้ยค้างคาวยักษ์หรือว่าอีแรงยักษ์วะเฮ้ยอีแรง เฮ้ยค้างคาวมั้งมันไม่มีขนด้วย โอเคนะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเราไม่กลัวหรอกเราเป็นโกเลมเราเป็นลาวามนุษย์ลาวาไงไฟเต็มตัวเห็นไหมลองมาสิจะย่างให้ดูเห็นไฟไหมเห็นไฟในตัวไหมน้องๆเห็นไฟในตัวพี่ไหมเออมาสิจะย่างให้ดูอุ้ยอยากกินนกย่างเหลือเกินแน่จริงมาเลย โอ้โหอย่าคุยมากอย่าคุยมากอายเขา มาสิแน่จริงมาเลยเดี๋ยวจะย่างให้ดูเจ้านกยักษ์อยู่ไหน อยากกินนกยักษ์แย่แล้ววะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วเราจัดการมันนี่โอ้ยนกยักษ์มันทำบ้านเราพังเลยไหม เอาโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเผามันเลยเผามันเลยได้กินนกย่างแล้ววันนี้เออ เผามันเลยนี่ไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไม่ไหมไม่ไหมไม่ไหมโอ้โหยังเหลือยังเหลือจัดการมันอีแรงยักษ์ โอ้ยโอ้ยมันจิกหัวมันจิกหัวปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้โอ้ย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 เจ็บโว้ยเจ็บโว้ย เอาไหมสู้ไหม สู้ไหม สู้ไหมนี่โอ้ยเจ็บหัวเจ็บหัวโอ้โหเพื่อนมาช่วยหน่อยสิโอ้ไม่ต้องแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วดูสิคอมันหักแล้วเห็นไหมโอ้โหเลือดออกเต็มเลยนี่ไง เจอเราแล้วเป็นไงบ้างโกเลมเอ้ยมนุษย์ลาวา วันนี้ได้กินนกย่างแล้ววันนี้ไอ้นี่นะตายยังตายหมดแล้วโอ้โหมันมาสามตัวเราก็สามตัวเอ้ยแม่รวมพลังเอ้าไอ้นี่มาอยู่อะไรตรงนี้ตายแบบโดดๆโอ้ แม่พวกเราพวกเราเก่งเหลือเกิน แต่เสียดายบ้านเราพังไม่เป็นไรสร้างใหม่ได้พวกเราช่วยกันหน่อยช่วยกันสร้างบ้านหน่อยแล้วเอ้ามาช่วยกันเอ้าน้องๆช่วยกันสร้างบ้านหน่อยโอ้โอ้โห บ้านพังหมดเลยไม่น่าพังเลยโอ้ โอ้ย